เมย์สั่งเลย เดี๋ยวเต้เลี้ยงเอง
โห มึงไปขโมยรูปใครมาหลอกกูวะเนี่ย
คุณเต้คะ เมย์ขออนุญาตกดปุ่ม undo นะคะ
ฉันชื่อเมย์ ความสามารถพิเศษของฉันก็คือ ฉันสามารถ undo ทุกอย่างในชีวิตได้ ไปหลอกคนอื่นเถอะ ไอ้แก่ ชีวิตที่กด undo ทุกอย่างได้ แม่งโคตรชิลอะถ้าทำอะไรผิด ก็แค่ดีดนิ้วกลับไปจุด save ก่อนหน้า อะไรที่ไม่ชอบหรือไม่ตรงปกเหมือนอีลุงเนี่ย ก็แค่ undo
มึงโพยข้อสอบในกลุ่มแชทอะแม่งเป๊ะสัตว์รู้งี้นะกูทำตามให้หมดดีกว่า
แค่เนี้ย ชีวิตก็ไม่มีทางผิดพลาด
มึงมึงงานดีอะหล่อเนาะ
แต่ว่าเขาจะเป็นฆาตกรโรคจิตปะวะ หรือเขาจะเป็นเด็กหัวเกรียน แอบมาแฮกข้อมูลกูไปขายอะมึง
ใจเย็นก่อน อันนี้เล่นแอปอะไร Tinder เหรอจ๊ะ
ก็กูกลัวมึง
จะกลัวอะไร
กูก็กลัวไปเรื่อยอะมึง กูกลัวโดนหลอก กูกลัวโดนแฮ็ก หรือเขามาทำอะไรกูขึ้นมามึง ชีวิตแม่งไม่มีจุด save นะเว้ย
โทษทีว่ะอีจูน กูลืมไปว่า skill เนี้ย กูทำได้อยู่คนเดียว เชี่ย undo ดิวะ
But lately, the more you show me, I'm terrified. I'm afraid I might lose it all.
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออชื่อเมย์นะคะ เมวดีจิรพงศ์ค่ะ
ต้องบอกชื่อจริงเลยเหรอวะแก
พอจะช่วยสะกดให้หน่อยได้ไหมครับ
M A Y W A D E E J I R A P O N G ค่ะ กด add เลยค่ะ
ครับ กดแอดไปแล้วนะครับ
ตามแผนเป๊ะ
You know them, you've seen them all. 'Cause they all come out at night. They're watching to see how you move. 'Cause I heard the wounded heart you hide. Don't waste time.
ถ่ายด้วยดิ
You need a love like mine.
เอ้า นี่มึงไม่ได้ถ่ายกูเหรอ
Believe me
มึงจะส่งให้เขาทั้งวันเลยหรือไง
when I tell you.
เลยเขาไปเปิด museum เหรอ เออ ส่งบัตรเชิญให้กูด้วยแล้วกันนะ
ว่าไงมึง
มึงนี่มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูทำอะไร กูไม่เข้าใจ
จะเหี้ยอะไรอ่ะก็รูปมึงอ่ะส่งไปให้มันทำไม
ส่งอะไรวะ
มึงรู้จักกันได้ไม่กี่วันมึงทำเหี้ยอะไรทำไมมึงไม่คิดเลยวะมึงเอาไปดูเองเลย
ชีวิตที่กด undo ทุกอย่างได้ แม่งโคตรชิลอะ
จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ น้องเมย์เขาควรจะ undo กลับไปได้นะฮะ แต่เราอยากทำให้ดูว่า ท่านนี่เป็นชีวิตจริงไม่ใช่หนังอะ เวลาที่เราพลาดแบบน้องเมย์ นี่คือสิ่งที่เราจะได้เจอ เพราะสุดท้ายตอนจบอะ มันไม่ได้จะ happy ending เสมอไป ด้วยความห่วงใยจาก กสทช.